สวัสดีครับหมอให้ครับเฮ้ย คลิปนี้ครับสำหรับคนที่เชื่อเรื่องโหราศาสตร์ไทยและเชื่อเรื่องสีนำโชคหรือสีเป็นมงคลและสีไม่เป็นมงคลนะครับ คลิปนี้สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับหมอให้ใช้หลักพยากรณ์หลักดูโดยหลักทักษาตามโหราศาสตร์ไทยนะครับถ้าคุณเกิดวันศุกร์หมายความว่ามีดาวหก เป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับก็พลอตตามหลักทักษา บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีกาลีนะครับสิ่งนี้เป็นกาลี คือ เลขแปดนะครับเลขแปดคือราหูนะครับ ราหูสีอะไรนะครับคือสีเทาหรือสีเงินหรือสีออกควันบุหรี่สีหม่นๆสีตุ่นๆนะครับ เป็นกาลีกับคุณสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับไม่ควรใส่สีเทาสีเงินนะครับหรือสีควันบุหรี่นะครับไม่เหมาะอย่างยิ่งนะครับ แล้วจะใส่สีอะไรสีอะไรก็ได้ครับที่ไม่ใช่สีเทาหรือสีเงินนะครับสีที่ดีมากๆกับคุณได้แก่ สีชมพูนะครับสีชมพูเป็นสีนะครับก็คือหมายถึงว่าเป็นสีคือดีงามเลิศนะครับแล้วก็มีคนช่วยเหลือสนับสนุนเกื้อหนุนนะครับทำอะไรลื่นไหลนะครับหรือสีเหลืองสีเหลืองเป็นเดชหมายความว่าคุณจะมีอำนาจวาสนาบารมี ใส่สีเหลืองแล้วพูดอะไรคนจะฟังนะครับหรือบนตรีสีส้มนะครับส้มกับเหลืองคล้ายกันแต่อันนี้สีส้มคือมีคนช่วยเหลือสนับสนุนอย่างดีนะครับแล้วก็สีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเทาหรือสีเงินหรือสีควันบุหรี่นะครับควรหลีกเลี่ยงรวมถึงรถบ้านด้วยถ้าคุณมีโอกาสเลือกรถ เลือกทาสีบ้านนะครับเลี่ยงสีเงินหรือสีเทานะครับเปลี่ยนใช้สีขาวแทนสีสดใสแทนสีมนมนสีตุ่นสีเทาสีควันบุหรี่ไม่เอานะครับสำหรับคนเกิดวันศุกร์เพราะมันไม่ดีและเป็นกาลีกับตัวคุณครับขอให้ไปครับขอให้ครับให้